สวัสดีครับพบกับเป้เช่นเคยนะครับกับเป้วิศวะกระบะมือสองนะครับนำเสนอวันนี้นะครับตัวนี้เพิ่งเข้ามาใหม่จะมีสองคันเอ้ยมีสี่คันให้เลือกครับ <coughs> มีสีดำนะครับมีสีดำไมล์ สี่พัน โลมีสีเทาดำไมล์หมื่นโลแล้วก็นะครับมีสีขาวนะครับคันนี้ยังไม่ได้จองก็ไมล์แค่ ห้าหมื่นห้าพัน โลเท่านั้นนะครับราคา สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะครับเกียร์แมนนวลหกสปีดตัวเครื่องแบบใหม่หน้าใหม่นะครับไมล์น้อยเป้คัดมาให้แล้วรอยสวยรับประกันโครงสร้างให้ทั้งหมดแบบนี้เลยนะครับตัวนี้ได้เป็นตัวหน้า Entry Z-EDItion นะครับตัวนี้ได้เป็นตัวเรียกว่าผมออกสปอร์ตหน่อยกระจังหน้าจะเป็นเรียกว่าหน้าหมูปลานะครับตัวสีสันของรถได้สภาพเดิมไฟหน้านะครับเป็น multi reflector แบบใหม่แล้วกระจังหน้าเป็นโครเมียมตัดกับตัวสีดำนะครับสีดำเงาแบบนี้เลยนะครับสภาพโคตรสวยใหม่ๆนะครับรถบ้านนะครับย้ำว่ารถบ้านมือเดียวสภาพใหม่เหมือนป้ายแดงนะครับ ตัวนี้ผมบอกเลยว่าของแถมให้เพียบให้คุ้มนะครับใครซื้อได้ราคาพิเศษได้ของแถมคุ้มผมคุ้มคุ้มครบครบนะครับ อ่ะบอกก่อนนะครับว่ารถกระบะนะครับที่เอาใช้งานนะครับเครื่อง สองพันสี่ร้อย ซีซีเนี่ยออกตัวเร่งดีนะครับอัตราเร่งต้นได้แรงปลายได้แล้วก็ได้ในเรื่องของบรรทุกนะครับได้เปรียบที่สุดเลยนะครับนี่คือ Revo นะครับเอาไปขึ้นตรงขึ้นดอยบอกเลยนี่แหละครับเบอร์หนึ่งนะครับ ปัญหาไม่มีแน่นอนเพราะอะไรรถปีใหม่นะครับรถยังปีใหม่อยู่เลยนะครับรถปีเปลี่ยนยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่รถสามปีเท่านั้นนะครับตัวนี้ไฟหน้าก็ใหม่นะครับสีสันของรถก็สภาพเดิมใหม่ๆเลยนะครับแม็กก็เดิมใช้โรงงานอัลลอยขอบ สิบเจ็ดไอ้ขอบสิบหกนะครับคันนี้และขอบสิบหกนะครับอ่าตัวเตี้ยนะครับตัวเตี้ยนะครับตัวต่ำเนาะยางมีเวทนะครับตรงปีตรงรุ่นเลยนะครับดอกใหม่หนาๆล้นๆใช้ได้ยาวๆนะครับ กระจกมองข้างได้เป็นสีดำด้านนะครับเป็นสีดำด้านนะพร้อมไฟเลี้ยวมีไม้พร้อมฟิล์มแปดสิบติดมารอบคันนะครับ ฟิล์มแปดสิบติดมารอบคันหูจับได้เป็นโครเมียมไม่เป็น อ่าสีดำอ่าเมทัลลิกเนาะ แล้วก็ด้านในนะครับก็ตกแต่งด้วยโทนสีดำนะครับโทนสีดำเกียร์นะครับตัวเกียร์จะได้เป็นเกียร์ ถุงเนาะนี่เขาเรียกในเรียกเกียร์ถุงนะครับนี่เกียร์ถุงหกสปีดนะครับตัวเครื่องเป็นตัวเครื่องบล็อกใหม่ด้วยนะครับ smart cab เปิดได้นะครับรีวิวทุกจุดให้ดูเลยนะครับ สภาพเดิมโครงสร้างไม่ลงไม่นักได้เดิมแท้จากโรงงานนะครับนี่ ราคาถูกนะครับสามแสนกว่าบาทจับต้องได้นะครับ ใช้ต่างจังหวัดก็ได้ในเมืองก็ได้ได้หมดเลยนะครับใครหาอยู่นะเหนือใต้ตกก็ส่งได้หมดนะครับใครสนใจทักมาหาเป้ได้เลยนะครับมีรถสไลด์ส่งถึงหน้าบ้านแล้วก็ไฟแนนซ์จัดได้ถึงหน้าบ้านเช่นกันนะเป็นอาร์คคมๆสวยๆทุกเม็ดแบบนี้นะครับราคาเดิมๆสีเดิมๆนะครับนี่สภาพสวยกริบนะครับสภาพสวยกริบเลยนะครับนองน็อตเดิมแก้มเดิมทุกอย่างเดิมหมดเลยนะครับแล้วดูด้านในเบาะแถวสองด้านหลังนะครับนี่ นะครับ สภาพใหม่กริบไม่มีน้ำท่วมแน่นอนรับประกันโครงสร้างให้ทั้งหมดตรวจทุกชุดทุกจุดนะครับแบบละเอียดแบบนี้เลยนะครับ ตัวถังสภาพเดิมนะครับนี่เดิมๆเอาไปใช้งานกันนะครับคุ้มแบบนี้นะครับไม่อยากให้พลาดกันนะครับอ่าแกะให้ดูหมดเลยนะครับไม่ต้องห่วงในเรื่องโครงสร้างนะครับลูกค้าคนไหนที่คาใจอาจจะคาใจเรื่องโครงสร้างรถเดิมไหมนะครับรับประกันหรือเปล่ามาเลยครับดูคลิปนี้จบคุณได้คำตอบแน่นอนนะครับอ่าคราวนี้นะครับช่วงล่างเขานะตัวนี้ด้านหลังเป็นล้อดำนะครับล้อดำแหนบนะครับตัวนี้เป็นแหนบอยู่ใต้เพลา บรรทุกนะครับได้เป็นตันนะครับเป็นตันและเลขเฟรมแชสซีชัดๆคมๆแบบนี้เลยนะครับนี่ชัดๆคมๆทุกจุดนะครับนี่เดิมๆนะครับ รอยต่อรอยเชื่อมต่างๆเดิมๆไม่มีตัดต่อตัวรถใดทั้งสิ้นนะครับ แล้วก็นี่ครับนี่นี่สภาพเดิมๆนะครับสภาพเดิมๆเลยนะครับอ่า ตัวรถนะครับสภาพสวยเดิมนะครับสวยเดิมเลยนะครับ แม็กไลเนอร์ได้สภาพใหม่กริบนะครับแม็กไลเนอร์ของเดิมแท้นะครับหรือการใช้งานแทบไม่มีเลยนะครับถือว่าใช้งานก็ได้เรียกว่าดีเยี่ยมเลยนะครับด้านท้ายเดิมไม่มีชนนะครับนี่เดิมๆไม่มีชน ซี อาร์ ซี แอล อยู่ครบนะครับ อยู่ครบเลยนะครับรอยต่อต่างๆเรียกว่าได้เดิมแท้โรงงานนะครับขอแกะดูนิดนึงนะครับต้องยกดูหน่อยนะครับโอเคมีแต่ฝุ่นนะครับมีแต่ฝุ่นนะโอเคสวยใช้ได้นะครับ ซี แอล ซี อาร์ อยู่ครบครบเช่นกันนะครับ ใครสนใจติดต่อหาเป้ได้นะครับศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปดนะครับแอดไลน์ทักมาหากันได้เลยนะครับลายท้องต่างนะครับตัวนี้เป็นตัวเป็นตัวรถที่ใช้ในบรรทุกเนาะก็ออกแบบมาเพื่อบรรทุกเลยนะครับใช้งานสะดวกสบายง่ายๆแบบนี้นะครับโช้คซับนะครับช่วงล่างหนึบๆนะครับ แหนบผ้านะครับแหนบผ้าเหล็กใหญ่ๆล้อโตๆโอเคสวยน่าใช้ไฟเบรกไฟถอยนะครับตัวนี้ได้เป็นหลอดไส้ฮาโลเจนสวยเดิมไม่มีแตกร้าวนะครับ แล้วก็ด้านในนะครับมาดูการฝั่งนี้ โครงสร้างเดิมไหมมาดูกันนะครับ แล้วก็ โครงสร้างตัวนี้สำคัญคือต้องดูตรงนี้นะครับนี่แกะดูนะครับ แกะดูเลยนะครับเดิมนะครับนี่ เม็ดอาร์คเรียงสวยคมๆหนาๆนี่ครับแบบนี้นะครับคันนี้เดิมๆนะครับไม่มีชนเหล็กสนิทกันทุกจุดเลยนะครับสวยนะครับเดิมๆ กับราคาแค่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะครับเอกสารมีครบถูกต้องนะครับให้ดูเลยนะครับคันนี้โอนมาเป็นของพี่โยเรียบร้อยแล้วนะครับอ่ารถบ้านนะหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้านะครับ max speed ก็ร้อย ร้อยแปดสิบ ร้อยเก้าสิบนะบอกก่อนเลยนะครับ เร็วๆแรงๆแน่นอนคันนี้นะครับแอร์แบ็ก ก็มีให้ซ้ายขวาครบนะครับและด้านในนะครับมีจอให้นะจอ touch screen นะครับจอ touch screen นะครับแต่ไม่มีกล้องหลังนะอ่า เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม Bluetooth ต่อได้นะครับสาย ยู เอส บี ชาร์จชาร์จมีให้ตรงนี้เลยนะครับให้ครบนะครับแอร์เป็นอนาล็อกเนาะปรับได้ถึงสี่ระดับเลือก channel ออกได้ด้วยนะครับที่วางคงวางของวางมือถือก็มีให้กับที่วางแก้วน้ำหนึ่งจุดนะครับตรงนี้จะตรงกลางจะได้เป็น ที่วางคงวางของวางทิชชู่ใส่ของใส่ของได้เบรกมือเป็น manual อยู่นะครับอ่าโครงสร้างได้สภาพเดิมเลยนะครับไม่มีสายไฟระยงระยงระยางใดทั้งสิ้นนะครับอ่า ก็เรียกว่าสวยใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็ไอ้บงไอ้แบงค์นะครับมี on มี off ตรงนี้ให้ด้วยนะครับนี่มีให้ด้วยตรงนี้นะครับอ่ามีให้ครบเลยนะครับเรียกว่าสวยคุ้มครบน่าใช้ก็ต้องคันนี้แหละครับบอกเลยนะครับ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะครับเดี๋ยวลองสตาร์ทเครื่องแล้วเดี๋ยวมาดูห้องเครื่องกันว่าเครื่องเป็นยังไงนะครับตรวจให้หมดนะครับลูกค้าจะซื้ออย่างแบบแตกต่างจังหวัดเนาะกลัวไม่มั่นใจนะครับเดี๋ยวเป้ตรวจให้หมดเลยเป้เป็นช่างรับตรวจรถรับดูรถนะครับสกรีนรถให้ลูกค้าก่อนเป็นอันดับแรกนะครับ ถ้าเป้บอกซื้อได้โอเคค่อยซื้อนะครับอ่าส่วนตัวดูแล้วรอบรอบรอบคันเนี่ยโอเคนะครับสภาพจะได้นะครับอ่า กระจกได้เป็นไฟฟ้าหนึ่งบานหนึ่งบานเป็นตัวแบบปรับมือเอานะครับเซ็นทรัลล็อก อ่ามีให้โอเคครบนะครับกระจกไฟฟ้าปรับปรับได้สี่ทิศทางนะครับอ่ากระจกนะครับนี่ปรับ เดี๋ยวนะขึ้นลง ซ้ายขวา อ่าได้ครบเลยนะครับ พวงมาลัยนะครับก็จะล้นๆไม่มีตัวพวกปุ่มอะไรอะไรใดๆให้เลยนะครับเพราะเป็นตัวเริ่มต้นนะ อ่า แล้วก็ตรงนี้จะเป็นจอทัชสกรีนนะครับ โทรศัพท์มือถือได้ smart device มีให้นะครับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม มีให้ครบเลยนะครับ บลูทูธต่อได้นะ บลูทูธต่อได้ ยู เอส บี ยู เอส บี มีให้หมดเลย Apple CarPlay Android Auto นะครับต้องลงอัปเดตด้วยนะครับช่อง ยู เอส บี ตรงนี้ก็มีให้เช่นกันนะครับตรงนี้หนึ่งจุดนะ แอร์เย็นฉ่ำเลยแอร์เย็นไวมากนะครับแอร์เย็นนะเพราะว่า ตัวตัวพี่โตโตโยต้าเนาะเขาออกแบบมาให้แบบแอร์เย็นไวอยู่แล้วนะครับบอกเลยนะครับ ก็ดีเลยนะแล้วเกียร์นะครับนี่เกียร์หก speed เนาะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกแต่ถ้าเกียร์ R ต้องโยกไปทางซ้ายโยกสุดแล้วก็ขึ้นอย่างนี้นะครับอ่านี่คือเกียร์หกของตัว Toyota ปียี่สิบเอ็ดนะครับ เป็นรถที่นะครับได้ตัวออปชันมาก็พอเรียกว่าใช้ได้เลยนะครับ Z Edition ตัว Entry เริ่มต้นนะ แล้วก็ จะบอกว่าตรงนี้ชอบเป็นช่องเก็บนะครับอ่านไม่ออกแล้วครับอ่านี่ครับช่องเก็บนะครับช่องเก็บพวกน้ำนะครับเก็บความเย็นตรงนี้นะครับช่องเก็บเอกสารมีให้ครบเลยนะครับคู่มืออยู่ครบเหมือนกันนะครับคู่มือก็อยู่ครบนะครับกล้องไม่โฟกัสขออภัยด้วยนะครับมันเป็นอะไรเอ่ย อ่ะคราวนี้เดี๋ยวเป้พาไปดูห้องเครื่องดีกว่านะครับ ห้องเครื่องนะครับเป็นจุดสำคัญที่คนดูก่อนซื้อรถนะครับคันหน้าเดิมไหมนะครับ ซื้อได้หรือเปล่ามาดูกันนะครับสวยไม่สวยซื้อได้ไม่ได้เดี๋ยวมาดูกันนะครับมา ลืมบอกไปนะว่าตัวนี้นะครับ ออกใหม่เจ้าของเดิมนะครับเขามีแถมค้ำโช้คมาให้ด้วยนะครับ เป็นโช้คค้ำฝาเนาะไม่ต้องเป็นตัว นี่ไม่ต้องปกติจะเป็นตัวนี้ที่ของเดิมนะครับเป็นเสาเป็นเหล็กตั้งเนาะไม่ต้องนะครับเปิดง่ายมือเดียวก็ได้เลยนะครับได้เป็นตัวโช้คค้ำแบบนี้นะครับเรียกว่า ครบเครื่องเลยสวยจริงน่าใช้ด้วยนะครับสะดวกสบายเปิดเปิดไม่ต้องแบบใช้น้ำหนักเหมือนยกเป็นห้าหกห้าสิบโลไอ้ห้าโลสิบโลเลยนะครับ ดีเลยแบบนี้นะครับของแท้โตโยต้าด้วยนะครับนี่อ่า แก้มเดิมนะครับแก้มเดิมๆ อาร์ ดับเบิลยู อยู่ครบๆนะครับนี่ อาร์ ดับเบิลยู อยู่ครบๆเลยสวยนะครับ สภาพเดิมกรองอากาศต่างๆระบบ เอ บี เอส เครื่องใหม่กริป ไม่มีขยับไม่มีแกะไม่มีไขเลยนะครับ ทำงานปกตินะครับทำงานปกติเลยนะครับพัดลมเดินเงียบปกตินะครับน้ำมัน power อยู่ครบๆคานหน้าเดิมไม่มีชนนะครับคานหน้าเดิมไม่มีชนนะครับนี่สภาพสวยเลยนะครับ <coughs> แล้วก็ในเรื่องของพวกมูแบตเดี๋ยวเป้จัดการให้เช็คให้นะครับถ้าแบตเกินสองปีปีกว่าเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่เลยนะครับอ่าเดือนมิถุนาปียี่สิบเอ็ดนะครับ เดือนมิถุนาปียี่สิบเอ็ดนะรถก็เป็นรถต้นปีนะครับรถกลางปีเนาะซีต่างๆสภาพเดิมนะครับเดิมๆนะครับ ซีซีโคต้องเดิมแบบนี้นะครับมันต้องไม่มีคดไม่มีงอนะครับไม่มีตัดต่อตัวรถนะครับถ้ามีนะครับบอกเลยว่าไม่ควรซื้อนะครับแบบนี้ซื้อได้นะครับราคา สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผ่อน เจ็ดพัน เท่านั้นตลอดสัญญาดอกเบี้ยถูกๆโปรแถมของแถมพิเศษนะครับคันนี้ใครได้ตัว Z Edition ปีใหม่ไม่น้อยติดต่อหาเป้ได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด แอดไลน์ดีทักหากันได้เลยนะครับบอกเลยว่ารถคันนี้อยู่ที่เซนทรัลสิบแปดนะครับเป้เพชรยนต์รถมือสองนะครับอันดับหนึ่งอันดับหนึ่งในสามของประเทศไทยนะครับใหญ่ที่สุดแล้วและก็เป็นรถที่เกรด A คัดเกรดให้ทุกคันคันนี้บอกเลยใครมาซื้อกับเป้พลาดมากไม่ว่าเป็นกล้องหน้ากล้องหลังเป้แถมให้น้ำมันเต็มถังอีกนะครับอย่าพลาดทักมาโทรมาวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ